สะเทือนวงการแพนเค้กแต้วประชันบทบาทการแสดงคู่กันเป็นครั้งแรก เป็นสองนางเอกสาวที่มีฝีไม้ลายมือในการแสดงยืนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับแพนเค้ก เขมนิจและแต้วณฐพร แน่นอนว่าเมื่อเอ่ยถึงชื่อสองนางเอกสาวไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้ฝากผลงานการแสดงผ่านจอไว้ให้รับชมมากมาย และล่าสุดใน Instagram Account หนึ่งก็ได้โพสต์ภาพของทั้งแพนเค้กและแต้วพร้อมทั้งแคปชั่นว่า ครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติการวงการแสดงที่แต้วณฐพรประชันบทบาทการแสดงกับแพนเค้ก เขมนิจอย่างเข้มข้นใน Special Workshop for Film จาก Six Characters in Search of an Author และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ